สวัสดีครับ จากร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตพามาดูที่ผมตั้งอยู่ด้านหน้าจะเป็นตัว STIHL ตัว เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ นะครับ แล้วก็สังเกตดูตัวที่ผมประกอบไว้จะเป็นบาร์หัวโตนะครับ แล้วก็โซ่กลางของ STIHL นะครับ ที่ผมพามาดูวันนี้ที่ในคลิปนี้ก็มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับ อาจจะสำหรับมือใหม่เนาะสำหรับมืออาชีพน่าจะ มีวิธีที่แตกต่างกันออกไปวิธีแก้ปัญหาครับผมสำหรับในคลิปนี้ผมจะมาพูดเรื่องเอ่อกรณีอย่างลูกค้าหลายๆท่านที่ใช้ตัวเอ่อเพื่อนๆหลายๆท่านที่ใช้ตัว STIHL เอ่อเลื่อยยนต์ของ STIHL เนาะรุ่นเล็กไม่ว่าจะเป็น เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ ไปจนถึง เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ นะครับถามกันเข้ามาเยอะนะครับว่ากรณีที่ว่าใช้ตัว หนึ่งแปดศูนย์ แล้วเวลาท่านซื้อบาร์มาอย่างเขาเขาไปซื้อบาร์มาบาร์พร้อมโซ่เนี่ยคือถ้าเป็นบาร์หัวโตลักษณะอย่างเงี้ยอันนี้ผมเอาจริงนะครับก็คือบาร์เทียมนั่นเองเนาะถ้าเป็นบาร์ลักษณะหัวโตลักษณะปลายเรียบหัวโตไม่ว่าจะหัวโตหรือหัวเรียวนะครับที่เป็นบาร์ปลายเรียบถ้าสำหรับเลื่อยยนต์เล็กของ STIHL ก็คือบาร์เทียมนั่นเองเนาะซื้อมาแล้วทั้งชุดเนี่ยมาใส่กับตัว STIHL หนึ่งแปดศูนย์ปรากฏว่าใส่ไม่ได้นะครับสาเหตุหลักๆก็คือในส่วนของตัวระยะของตัวเลื่อยยนต์ STIHL เนี่ยรุ่นเล็กของ STIHL เนี่ยระยะโซ่ลักษณะของบาร์จะไม่เหมือนกับเลื่อยยนต์รุ่นทั่วไปตามท้องตลาดนะครับถ้าสำหรับเป็นพวก เครื่องรุ่น ห้าพันสองร้อย ห้าพันแปดร้อย ที่เป็นสเตอร์ สามพันแปด สเตอร์แหวน พวกนั้นเนี่ยจะสามารถใส่ระยะของบาร์หัวโตบาร์หัวโตและโซ่กลางก็คือระยะทั่วไปได้เลยแต่กรณีของ STIHL เนี่ยมันต้องมีวิธีแก้ไขนิดนึงตัวนี้ก็วันนี้ผมจะมาพามาดูเนาะวิธีแก้แก้ไขไม่ยากนะครับจริงๆแล้วมีหลายวิธีนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆมืออาชีพเขาเลือกใช้กันแต่อันนี้ผมขอมาพูดถึงวิธีที่ที่ร้านผมทำเนาะว่าว่า จะแก้ไขลักษณะนี้ยังไงสังเกตดูนะครับอันนี้เราตึงระยะโซ่เนี่ยสุดแล้วนะครับโซ่สังเกตดูโซ่นะครับอันนี้ตั้งไม่ได้เนาะก็คือเอาง่ายๆว่าหย่อนเกินไปแล้วมีอีกประเด็นหนึ่งกรณีที่ว่าผมจะมาพูดเรื่องสเตอร์นะครับอันนี้เป็นสเตอร์เฟืองแท้ของตัวหนึ่งแปดศูนย์อันนี้เป็นโซ่กลางนะครับคือเวลาถ้าเป็น โซ่กลางสามทับแปดเนี่ยใส่กับสเตอร์เฟืองเนี่ยบางคนบอกว่าใส่แล้วมันรู้สึกว่ามันจะไม่ smooth มันใช้ไม่ได้จริงๆแล้วมันสามารถขับได้นะครับแต่ว่าอายุการใช้งานของสเตอร์ก็อาจจะสั้นลงเพราะว่าเวลาเราใช้งานเนี่ยสังเกตดูมันจะมีระยะ ลักษณะที่ว่าเหมือนกระตุกนิดๆนะครับแต่ว่าตัวเนี้ยสามารถขับได้เพราะว่าใช้ส่วนท้ายของเฟืองในการขับเนาะก็ตั้งโซ่หย่อนนิดนึงแต่ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมมาลองพามาดูเลยวันนี้ผมจะมาใช้ตัวพระเอกในงานก็คือตัวนี้เป็น เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ นะครับสเตอร์เฟืองเดิมนะครับตัวนี้เดี๋ยวผมจะใส่ บาร์หัวโตที่ผมแต่งท้ายเรียบร้อยเนี่ยแล้วก็โซ่กลางลองลงกับไม้ให้ดูเลยเพราะว่าจริงๆแล้วลูกค้าผมหลายๆท่านอ่ะนิยมใช้เป็นสเตอร์เฟืองเพราะว่าอัตราการทดมันจะดีแต่ว่าอยากเล่นโซ่กลางจริงๆแล้วตัวนี้ก็สามารถขับได้เดี๋ยวมาลองดูกันและอีกอันนึงก็คือในส่วนของตัว STIHL เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ อ่าตัวนี้นี่เปลี่ยนเป็นชุดสเตอร์พ่วงแหวนแล้ว แล้วนะครับตัวนี้ก็เวลา ใช้กับบาร์หัวโตที่แต่งท้ายแล้วก็โซ่กลางมันก็จะวิ่งได้ลื่นแล้วก็เดี๋ยวผมพามาดูว่าระยะโซ่ที่เราตัดเนี่ยมันจะเท่ากันไหมสำหรับไม่ว่าจะเป็นสเตอร์เฟืองแท้หรือสเตอร์พ่วงแหวนเนาะในส่วนของกับบาร์หัวโตแล้วก็โซ่กลางนะครับตัวนี้อ่าเดี๋ยวผมพามาดูตรงนี้ก่อนนิดหนึ่ง นี่นะครับอันนี้ผมอ่าอันนี้สุดแล้วนะครับอันนี้เลื่อนมาเสาตั้งโซ่ จนสุดแล้วเนาะแต่ว่ามันก็ยังไม่สามารถตั้งได้ก็คือจริงๆแล้ววิธีแก้ไขอ่ะของผมอ่ะวิธีทำในส่วนตรงนี้วิธีแต่งท้ายบาร์บางคนบอกว่าแต่งท้ายบาร์ยังไงเดี๋ยวผมพามาดูกันในคลิปนี้เลยดีกว่า อันนี้เดี๋ยวผมพามาขออนุญาตนิดนึง วิธีการวัดเวลาเราจะแต่งท้ายบาร์นะครับอันนี้บาร์หัวโตเนาะ อันนี้ ครับผมอันนี้จะเป็นบาร์แท้ของ STIHL สังเกตดูท้ายบาร์จะเป็นบาร์ท้ายเปิดนะครับวิธีการง่ายๆก็คือให้เราเอามาทาบกันเลย ให้ตัว ตัวนี้นะครับ ตรงนี้คือ รูที่ว่าใส่เสาตั้งโซ่เนาะทาบให้ตรงกันนะครับสังเกตดู เรามาทาบให้ตรงกันเนาะ ตรงกันตรงจุดเสร็จแล้วสังเกตดูนะครับท้ายบาร์ถ้าเป็นบาร์ท้ายปิดจะยาวกว่าชัดเจนเนาะบาร์ท้ายเปิดตรงของของของ STIHL เนี่ยท้ายบาร์จะสั้นวัดจากตัวเสาตั้งโซ่นะครับ โอเค ที่จริงทำไมผมถึงใช้วิธีนี้ที่จริงๆแล้ววิธีนี้มันค่อนข้างจะโอเคนะครับเพราะว่าเวลาเราแต่งท้ายบาร์ออกมาเนี่ยตัวรูรูรับน้ำมันเลี้ยงโซ่เนี่ยก็จะตรงกันนะครับเราไม่ต้องเจาะรูเพิ่มเนาะอาจจะขยายรูแค่นั้นเองก็คือรูจะอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับเพราะว่าตัวระหว่างเสากับตัวเอ่อ ไอตัวรูน้ำมันเลี้ยงโซ่จะจะจะเหมือนกันเนาะนี่เห็นสังเกตดูนะครับนี่ จะอยู่ตำแหน่งใกล้เคียงกัน ก็อาจจะเยื้องกันนิดหน่อยครับแต่ว่าเวลาเราทาบกับตัวเครื่องมันจะเป๊ะนะครับตัวนี้ อ่าลักษณะนี้ก็ไม่ยากครับอ่าผมแต่งยังไงอ่าที่ร้านเราแต่งยังไงทำยังไงเดี๋ยวอันนี้ทาบให้ตรงกันเนาะเสร็จแล้วสังเกตดูนะครับอันนี้ผมก็จะ แต้มไว้ตรงนี้แต้มไว้ตรงนี้ อ่าแล้วก็มาแต้มตรงนี้อีกทีหนึ่งปึ๊บ ปึ๊บตรงปลายส่วนปลายสังเกตดูนะครับก็จะได้ตำแหน่งลักษณะนี้ออกมา พอได้ตำแหน่งลักษณะนี้ออกมาเสร็จปั๊บ นี่เลยครับ ผมอ่าเราเราที่ร้านเราเราจะไม่ได้แต่งแบบให้ เว้าตามรูปเหมือนเหมือนตัวนั้นเลยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันถามว่าทำได้ไหมโอ้โหต้องใช้เวลานานครับแต่ว่าถ้ามีเวลาก็อาจจะทำให้เหมือนกับ แต่งให้เว้าเหมือนกับบาร์แท้ของเขาก็ได้แต่ว่าของผมอ่าง่ายๆประหยัดเวลาด้วย ไม่ยากครับ แล้วก็ ทำง่ายทำได้ด้วยตัวเองเนาะ อันนี้ขีดปุ๊บเห็นไหมครับผมจะขีดลักษณะนี้ อันนี้แล้วผมตัดลักษณะตามนี้เลยนะครับตัดลักษณะตามนี้พอตัดออกมาเสร็จปั๊บสังเกตว่าถ้ากรณีที่ว่าเราตัดออกมาลักษณะนี้แล้วเนี่ยตรงส่วนตรงส่วนท้ายตรงเนี้ยเขาจะแหลมนะครับให้ลบนิดนึง ลบออกมาปุ๊บ ปึ๊บลบลบคมนะครับ เดี๋ยวผมพามาตัดให้ดูกันเลยดีกว่า แต่ว่าเวลาตัดเนี่ยผมบอกตรงๆนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเนาะอุปกรณ์ทุกอย่างมีความเสี่ยงนะครับ ต้องใช้ความระมัดระวังใช้อุปกรณ์ที่ดีก็จะช่วย save อ่าเรื่องความปลอดภัยให้เราได้เนาะอันนี้ผมออกอ่าวาดแบบเรียบร้อยแล้วโอเค เดี๋ยวผมพามาตัดกันเดี๋ยวสักครู่นะครับครับผมอันนี้ผมยึดอ่าตำแหน่งของที่เราจะอ่าล็อกตำแหน่งเรียบร้อยแล้วนะครับ ล็อกเป้าที่เราจะตัดอุปกรณ์ที่ผมใช้ก็หินเจียสี่นิ้วนะครับ ตัวนี้จะเป็นใบตัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นใบเจียถ้ามีอันเดียวก็เราสลับสับเปลี่ยนกันได้เนาะแต่ว่าพอดีผมมีสองอันผมก็ใช้แยกเลย อันนี้เดี๋ยวผมลงตัดเลยนะครับอ่า อันตรายนะครับ อุปกรณ์พวกนี้ต้องใช้ความระมัดระวังเนาะ อันนี้เราก็ตัดตามแนวได้เลยนะครับ โอเค อีกด้านหนึ่ง โอเค แล้วก็แต่งคมนะครับ สังเกตดูตรงนี้จะแหลมมากนะครับ เราตัดนิดนึง โอเค หลังจากนั้นเดี๋ยวเรามาเก็บงานกันก็ใช้ในส่วนของตัวอ่าตัวเจียเนาะเจียแต่งเก็บงาน โอเค เดี๋ยวผมเอาขึ้นมาใช้ปากกาจับชิ้นงานข้างบนดีกว่า เพราะว่าจริงๆแล้วตัวนี้สังเกตดูเวลาเราตัดนะครับ เราต้องทำตัวร่อง เวลาเราตัดเสร็จปั๊บสังเกตดูนะครับร่องร่องตัวเนี้ยสังเกตดูว่าเขาจะบีบนะครับ ดูข้างในร่อง พอเป็นรอยตัดเสร็จปั๊บเขาจะบีบเนาะ ตัวนี้เดี๋ยวเราผมเอาขึ้นปากกาจับชิ้นงานเสร็จปั๊บเนี่ยมาแต่งร่องให้กว้างนิดนึง เพราะว่าเวลาโซ่วิ่งอ่ะจะได้ไม่ติดขัดนะครับ ตัวนี้ก็แต่งเก็บงานเก็บคมเก็บอะไรให้เรียบร้อย แล้วก็ จริงๆแล้วพอเราเก็บเสร็จเรียบร้อยตัวนี้แล้วเรามาทาบกับตัวเครื่องแล้วก็วัดระยะโซ่อีกทีหนึ่งโอเคครับ เดี๋ยวขอเวลาแต่งสักครู่เนาะครับผมอันนี้ผมก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการแต่งบาร์ของผม อันนี้ผมก็ไปเก็บงานมาเก็บรายละเอียดเนาะสังเกตดูอันนี้ลบคมด้านข้างนะครับลบคมให้เรียบร้อยเนาะเพราะว่าถ้ามีคมอยู่หรือว่ามันปูดขึ้นมามันจะแนบไม่สนิทกับตัวเครื่องนะครับ อันนี้ลบคมเรียบร้อยแล้วก็อีกจุดสำคัญหนึ่งก็คือตรงท้ายบาร์เมื่อกี้ที่ผมว่านะครับเวลาเราตัดบาร์เนี่ยตัวนี้อาจจะมีรอยบีบก็คือบีบเข้ามาเนาะวิธีที่ผมใช้ก็คือใช้ตัวแผ่นตัดนะครับสอดเข้าไปแล้วก็ ค่อยๆต้องระมัดระวังนะครับใช้แผ่นตัดในการสอดเข้าไปนะครับ ทำให้ร่องเขาอ้าเหมือนเดิมแต่ว่ากรณีที่ว่าใช้แผ่นตัดต้องใช้ความระมัดระวังอย่างสูงนะครับเพราะว่าถ้าเกิดสะบัดเนี่ยแผ่นตัดอาจจะหักได้ก็เกิดความเสี่ยงเนาะแต่ว่าเวลาลูกค้าอย่างที่ซื้อเครื่องกับร้านเราอันนี้ร้านเราแต่งให้ไปเรียบร้อยเลย ก็จะออกมาลักษณะนี้นะครับก็เป็นบาร์ท้ายเปิดแล้วก็ระยะโซ่เรามาวัดกันอีกทีหนึ่งอันนี้ผมวัดระยะโซ่เรียบร้อยแล้วเนาะสำหรับตัวนี้ก็ นี่นะครับ สังเกตดูอันนี้ตัวนี้เอ่อ ตั้งโซ่ผมอ่าไม่ได้เมื่อกี้ผมลองวัดแล้วก็คือเหลือระยะตั้งโซ่ประมาณนี้เลย อันนี้สเตอร์เฟืองเดิมนะครับ ก็ ใส่เข้าไป อันนี้สังเกตดู โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราใส่ฝาข้างแล้วก็ตั้งตึงขึ้นมาอีกหน่อยหนึ่งอันนี้นี่นะครับวิ่งได้นะครับเดี๋ยวผมพามาลองเอ่อเจ้าสำหรับบาร์แต่งท้ายแล้วก็ลองกับตัว STIHL เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์ แล้วก็ สองห้าศูนย์ นะครับสำหรับ หนึ่งแปดศูนย์ จะเป็นสเตอร์พ่วงแหวนเรียบร้อยเนาะแต่ว่าสำหรับ สองห้าศูนย์ ก็จะเป็นสเตอร์เฟืองเดิมนะครับมาลองดูเดี๋ยวผมมาลองตัดลงกับไม้จริงกันเลยว่าโซ่มันจะวิ่งได้ไหมอันนี้อันนี้วิ่งได้นะครับสังเกตดูอันนี้เป็นสเตอร์เฟืองเดิมอันนี้โซ่กลางนะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรามาตั้งตึงอีกนิดนึงแต่ว่าตัวเดี๋ยวเดี๋ยวผมใช้เครื่องที่ผม มีละการเครื่องเดิมของผมเนาะในการลงกับไม้โอเคขอเวลาสักครู่ครับ ครับผมเดี๋ยวผมพามาลงกับไม้นะครับสำหรับตัวนี้ก็เป็นบาร์หัวโตเนาะแต่งท้ายเรียบร้อยนะครับโซ่ตัดกลางของ STIHL นะครับตัวนี้ผมมาเล่นกับตัว เอ็ม เอส สองห้าศูนย์ ตัวนี้ใช้สเตอร์เฟืองเดิมนะครับไม่ได้เปลี่ยนเป็นสเตอร์พ่วงแหวนเนาะอ่าเดี๋ยวผมพามาลองลงกับไม้อันนี้ไม้ถ่อนนะครับ อันนี้หรือว่าจะลงกับเขียงผม <laughs> เขียงยักษ์ นี่นะครับ อันนี้เดี๋ยวเช็คน้ำมันเลี้ยงโซ่ดูก่อนเนาะอันนี้นี่ผมไม่ได้เจาะรูเพิ่มนะครับ โอเคน้ำมันเลี้ยงโซ่มาแล้วครับรูแสดงว่ารูน้ำมันเลี้ยงโซ่ตรงดีเนาะ โอเค มาลองกัน รอบหนึ่ง ขออีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมอันนี้ผมใช้อุปกรณ์ชุดตัวที่ว่าเป็นบาร์หัวโตที่เราแต่งท้ายมานะครับกับโซ่กลางของ STIHL นะครับก็ระยะเดิมเลยที่ใช้กับตัว สองห้าศูนย์ เนาะเมื่อกี้เป็นสเตอร์อ่าถ้า สองห้าศูนย์ จะเป็นสเตอร์เฟืองเดิมอันเนี้ยหนึ่งแปดศูนย์ ตัวนี้ผมเปลี่ยนเป็นสเตอร์พ่วงแหวนนะครับเล่นกับโซ่กลางใช้ระยะเดียวกันได้นะครับเดี๋ยวมาลองดูกันอันนี้ที่เราแต่งท้ายมาเนาะเดี๋ยวเรามาเช็คน้ำมันเลี้ยงโซ่ว่ารูน้ำมันตรงไหม โอเคเดินมาแล้ว ลองลงกับไม้ให้ดูเลยนะครับ อีกครั้งหนึ่ง อีกครั้งหนึ่งนะครับ ครับผมอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับผ่านไปสำหรับคลิปนี้ก็คงไม่มีอะไรมากอันนี้ผมมากล่าวปิดท้ายก่อนนิดนึงสำหรับวิธีการแก้ปัญหาที่เพื่อนๆถามกันเข้ามานะครับสำหรับมือใหม่ก็วิธีแก้ปัญหาของที่ร้านผมก็อย่างที่ว่านะครับใช้อ่าเป็นบาร์อ่าบาร์บาร์ท้ายปิดเนาะถ้าเป็นมาเป็นบาร์ท้ายปิดก็คือใช้ตัวบาร์แท้ทาบแล้วก็ตัดท้ายบาร์แต่งให้เป็นบาร์ท้ายเปิดนะครับระยะอ่าตูดบาร์ท้ายบาร์ก็จะคล้ายๆกับอ่าตัวบาร์แท้เนาะที่ว่าตูดสั้น อันนี้ก็คือเป็นวิธีหนึ่งที่ที่ร้านเราเลือกใช้นะครับเพราะว่าตัวช่องน้ำมันเลี้ยงโซ่ก็จะตรงกับตัวเครื่องนะครับตรงเสร็จปั๊บก็ไม่ต้องเจาะรูน้ำมันเลี้ยงโซ่ใหม่ไม่ต้องหาตำแหน่งใหม่นะครับตำแหน่งก็คือตำแหน่งเดิมได้เลยแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็ผมพามาลองลงแล้วอันนี้ที่ผมแจ้งไปก็คือสำหรับตัวหนึ่งแปดศูนย์ใช้เป็นสเตอร์พ่วงแหวนใช้ระยะเดียวกันนะครับแล้วก็ตัวสองห้าศูนย์ที่ทดสอบอันนั้นจะเป็นสเตอร์เฟืองแท้เดิมนะครับวิ่งกับโซ่กลางได้นะครับตั้งโซ่หย่อนนิดนึงวิ่งได้ใช้ระยะเดียวกันเลยนะครับเพราะว่าอย่างที่ผมแนะนำเพื่อนๆลูกค้าที่ซื้อเครื่องกับที่ร้านเราว่าถ้าสเตอร์เฟืองมาเป็นสเตอร์เฟืองเดิมเนี่ยยังไม่ต้องเปลี่ยนเป็นสเตอร์เฟืองแหวนให้ใช้จนกว่าเขาจะสึกและใช้ไม่ได้ก่อนค่อยเปลี่ยนนะครับจะได้ไม่ต้อง เสียค่าใช้จ่ายในการซื้อครั้งแรกเนี่ยค่อนข้างจะสูงเนาะก็สำหรับตัว STIHL รุ่นเล็กก็วิธีแก้ไขง่ายๆตามนี้เลยเนาะก็ฝากไว้ให้เพื่อนๆลอง เก็บไปเป็นแนวทางอีกวิธีหนึ่งนะครับ นอกจากวิธีที่ว่าบางคนก็จะอาจจะใช้วิธีที่ว่าอาจจะง่ายนิดนึงออกถอดเสาตั้งโซ่ออก แต่วิธีนั้นอ่ะเป็นวิธีที่ผมไม่ไม่แนะนำเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าเราถอดเสาตั้งโซ่แล้วเรายึดน็อตน็อตยึดบาร์น็อตตัวเมียให้แน่นเนี่ยมันจะทำให้ตัวเสาหลักตัวผู้ของเขาเนี่ย เคลื่อนตัวและถอดออกจากตัวแคร้งเครื่อง ถ้าถอดออกเกลียวไม่เสียโอเคไม่เป็นไร แต่ถ้าเกลียวเสียเมื่อไหร่เราต้องได้เปลี่ยนทั้งแคร้งแคร้งเครื่องเลยนะครับ เพราะว่าแคร้งเขาเป็นพลาสติกตัวนี้เราตับเกลียวอะไรก็เอาไม่อยู่แล้ว ลักษณะนั้นเป็นวิธีที่ร้านเราไม่เลือกใช้เนาะโอเค ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณที่ติดตามและรับชมร้าน เอ็ม อาร์ อุปกรณ์เชียงรายขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ